มาแล้วนะวันนี้ เรามาจับคิดซุปเปอร์วีกันดีกว่านะหลังจาก0ตาย1นะไอ้เหี้ย ข้องใจมากวะไอ้สัตว์ อุ้ย ยิงกระโดดไว้5 ล้านเลยสัตว์ โอ้ยเหี้ยหัวแตกยังหัวแตกโดยไม่รู้ตัวนะ โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ทำไม เล่นคิดซุปเปอร์วีไม่ถนัดนะไม่รู้เป็นอะไร ตายไปหนึ่งศพนะ โอ้โหเสียงนี้กระหน่ำมากนะ ได้แล้ว ฟิงนี่เอาไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยแหลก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 ไอ้สัตว์ ฟันหายแหลกสัตว์ โอ้ยไอ้สัตว์กลาวซีโร่นะเอ้ายิงศพกูซ้ำอีกนะไอ้สัตว์ได้ จำไว้ไอ้สัตว์ จำไว้ว่ามึงทำอะไรกูบ้างนะกูจะทำทุกระเบียบนิ้วเลยสัตว์ กูจะทำให้ได้ทุกกระเบียบนิ้วเลยเดี๋ยวมึง สูงกว่านี้ใช่ไหมสูงกว่านี้ใช่ไหม นี่สูงกว่านี้ก็ทำได้สัตว์ สูงกว่านี้ก็ทำได้ โอ้โห double tap นะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยวะ โอ้ย น่าเหี้ยมันต้องปราบด้วยปืนทาสัตว์ไม่สนุก กูโดนว่ะไอ้สัตว์ยิงกูโดนว่ะ เอามึงไปเดี๋ยวเอาโอ้โหถือแต่แลมโบ้ไอ้สัตว์มึงไปดิ ไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์งั้นมึงเอาปืนมาสัตว์เออกูให้ยืมกูให้ยืมอ๋อแล้วปืนมึงหายไหนอะ เออดีละปืนมึงหายสัตว์มาเอาปืนมาสัตว์กูกำลังอยากได้สัตว์นี่ไอ้สัตว์แม่งต้องเล่นอย่างนี้โอ้ย เอาเหี้ยเป็นเหี้ยวะสัตว์ อู้ได้เลยงั้นจัดให้นะ กูกำลังชอบของหนัก ชอบของหนักนะสัตว์ชอบของหนักชอบของหนักนะ โอ้ยโอ้ยกูชอบของหนักสัตว์ชาวล็อกก็สัตว์ชอบของหนัก โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยจบทำเหี้ยไว้สัตว์โอ้ชิบหายสัตว์7 ตาย 4